เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ 6 ข้อ แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวมาทวนแต่ละแบบฟอร์มให้หน่อยหนึ่งเนาะ จะเน้นจุดสังเกตให้แล้วกันว่าแต่ละประเภทเอกสารนะคะ จะสังเกตตรงไหน ทีนี้ในเริ่มจาก JV เลยแล้วกัน JV อย่างที่ได้พูดไปเมื่อเช้าที่บอลได้พูดไปเมื่อเช้านะคะว่า JV เป็นการบันทึกรายการทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับเงินสด และเทียบเท่าเงินสด เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ การบันทึกรายการที่ JV ทั้งด้านเดบิตและเครดิต จะเป็น GL ที่ไม่เกี่ยวกับเงินนะคะ ไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่เงินฝาก ไม่ใช่ GL ที่เกี่ยวกับตัวเงินนะคะ สามารถบันทึกปรับปรุงได้ที่ JV อย่างเช่น เบิกผิด เบิกตอนเบิกระบุค่าใช้จ่ายผิด ระบุ GL ค่าใช้จ่ายผิดก็มาปรับค่าใช้จ่ายที่ JV หรือรับรายได้มาแล้วระบุ GL รายได้ผิดนะคะ ผิดประเภทก็มาปรับที่ JV ได้ตัวนี้ ต่อไปประเภทเอกสาร JR JR นะคะ ชื่อประเภทเขาก็บอกอยู่แล้วว่าบันทึกรายการบัญชีเงินสดและเทียบเท่าเงินสด เพราะฉะนั้นตัวนี้ทั้งสองขาทั้งเดบิตและเครดิตนะคะ ต้องเป็น GL ที่เป็นเงินสดหรือเทียบเท่าเงินสด เป็นเงินฝากธนาคารก็ได้นะคะ ก็คือทั้งสองขาต้องเป็น GL ที่เป็นเงิน ต่อไป RE RE บันทึกรับเงินฝากธนาคารพาณิชย์ เงินฝากธนาคารพาณิชย์ตัวนี้หน่วยงานน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นเงินตัวไหนก็คือเงินตัวที่เราไม่ต้องนำส่งคลัง หรือไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน มันจะมีเงินที่เราสามารถนำมาบริหารจัดการได้เองภายในหน่วยงานนะคะ คือเงินหรือที่เขาเรียกว่าเงินนอกๆไหม ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะ เขาจะเรียกว่าเงินนอกๆหรือเงินนอกฝากธนาคารพาณิชย์ ตัวนี้ก็คือที่เราไม่ต้องนำส่งนั่นเอง เวลาเราได้มีการรับเงินนะคะ เราจะมาบันทึกที่ประเภทเอกสาร RE การรับเงินเงินเพิ่มขึ้น ตัวเงินเพิ่มขึ้นเดบิตต้องเป็น GL ที่เกี่ยวกับเงินหรือเทียบเท่าเงินเท่านั้น เพราะฉะนั้น RE จำไว้ว่าเดบิตขาเดบิตเป็นตัวเงิน ขาเครดิตเป็น GL ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเงินนะคะ ถ้าเป็นการรับรายได้ขาเครดิตก็คือรายได้ หรือว่ารับเข้ามาเป็นหนี้สินก็เครดิตหนี้สิน หรือเป็นการปรับปรุงรายการอื่นๆ ก็สามารถคีย์ขาเครดิตเป็น GL อื่นๆ ก็ได้นะคะ แต่ขาเครดิตก็คือไม่ใช่ตัว GL ที่เป็นเงินแค่นั้น ต่อไป PP PP เป็นการจ่ายเงินฝากธนาคารพาณิชย์ เพราะฉะนั้นด้านจ่ายตัวนี้ก็ตรงกันข้ามกับ RE และ RE เดบิตเงิน PP เครดิตเงินนะคะ PP คือขาเครดิตจะเป็น GL ที่เป็นเงินสดหรือเงินฝากธนาคารก็ได้นะคะ ตัว N3 ต่อไปตัว N3 พวกประเภทเอกสารที่ขึ้นต้นด้วยตัว N นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเบิกหักผลักส่ง ตัว N3 ที่เรามาให้ดูก็เป็นการผลักส่งเงินฝากคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะคะ พวกที่เป็นเบิกหักผลักส่งนี่ก็จะมีหลายประเภทเนาะถ้าหน่วยงานเคยทำ N อื่นๆ ก็จะเห็นว่ามีทั้งผลักส่งเงินฝากคลังเป็นรายได้แผ่นดิน มีทั้งผลักส่งรายได้แผ่นดินเป็น เงินคงคลังอะไรต่างๆ มีหลายประเภทนะคะ ต่อไปตัว JM JM การบันทึกปรับปรุงบัญชีวัสดุคงคลัง ตัวนี้ ก็เคยมีคำถามมาว่า เราจะเน้นว่าตัว JM SQ SW เป็นการปรับปรุงสิ้นปีงบประมาณ เวลาเราคีย์ให้ดูแล้วก็ระบุเป็น 30 กันยานะคะ แต่ว่าจะมีตัว JM ที่ เราไม่จำเป็นต้องระบุเป็น 30 กันยาก็ได้ บางหน่วยงานเขาปรับทุกสิ้นเดือนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบันทึก JM ทุกสิ้นเดือนก็มีนะคะ มีการปรับปรุงหมวดพัสดุอาจจะตรวจนับทุกสิ้นเดือน ปรับทุกสิ้นเดือนก็ อันนี้ก็แล้วแต่หน่วยงานนะคะ ว่าจะบันทึกเป็น วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถบันทึกได้ ต่อไปตัวโอนขายบิล ก็มีแบบฝึกหัดเหมือนกันนะคะ ในโอนขายบิล แต่ว่า เน้นให้ 4 ตัวแล้วกัน RI RJ RK RL RI กับ RJ เป็นการโอนขายบิลรายได้ RK RL เป็นการโอนขายบิลหนี้สิน ทีนี้ ก็จะแยกไปอีกว่าเป็นการโอนรายได้ภายในกรมหรือข้ามกรมหนี้สินภายในกรมหรือข้ามกรม ถ้าโอนรายได้ภายในกรมก็เป็น RI RJ คือโอนรายได้ข้ามกรม RK คือโอนหนี้สินภายในกรม RL คือโอนหนี้สินข้ามกรมนะคะ ในแบบฝึกหัดก็มีอยู่เนาะ อย่างตัว SQ SW ก็ ย้ำไปแล้วว่าตัวนี้เป็นการปรับปรุงสิ้นปีงบประมาณนะคะ N1 อันนี้ตระกูล N อย่างที่บอกว่าเป็นการผลักส่ง ตัวนี้จะเป็น N1 เป็นการผลักส่งเงินงบประมาณเป็นเงินฝากคลังของทุนหมุนเวียน ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ส่วนกลางที่ได้ทำเนาะ งั้นเดี๋ยวเริ่มดูแบบฝึกหัดเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยหน้าจอให้